ทางเลือกใหม่สำหรับคนที่รักดนตรี โรงเรียนดนตรีสยามกลการ โรบินสันราชบุรี หลักสูตรสถาบันดนตรียามาฮ่าแห่งเดียวเท่านั้นในจังหวัดราชบุรี คัดสรรครูอาจารย์ที่เปี่ยมคุณภาพ ได้รับการอบรมเทคนิคด้านการสอนจากสถาบันดนตรียามาฮ่าโดยตรง เรามีหลากหลายหลักสูตรให้คุณได้เลือกเรียนรู้ เช่น หลักสูตรดนตรีพื้นฐาน JMC สำหรับเด็กวัย 4 ปีขึ้นไป เป็นการสร้างทักษะก้าวไปสู่การเรียนดนตรีขั้นสูงต่อไป หลักสูตรดนตรีสำหรับเด็กวัย 7 ปี มีวิชาอิเล็กโทนและเปียโน หลักสูตรกีตาร์สำหรับเด็กวัย 8 ปีขึ้นไป เป็นการสร้างพื้นฐานการเล่นกีตาร์อย่างครบถ้วน และมีวิชาให้เลือก เช่น ไวโอลิน ขับร้อง กลองชุด กีตาร์เบส กีตาร์ไฟฟ้า แจ๊สแดนซ์ บัลเล่ต์ และขิม บรรยากาศในชั้นเรียนสนุกสนานและเป็นกันเองอย่างมีความสุขระหว่างเรียน สามารถเรียนได้ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นจนถึงผู้ใหญ่ สำหรับคนที่มีดนตรีในหัวใจ มีการสอบปรับระดับการเรียนเป็นมาตรฐานระดับสากลที่ยอมรับทั่วโลก สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ โรงเรียนดนตรีสยามกลการโรบินสันราชบุรี สถาบันดนตรียามาฮ่า โทร 032-311-199 และ 032-311-200 บริหารงานโดยคุณกฤษณะแก้วแดง